สวัสดีค่ะทุกคน จะบอกว่าตั้งแต่เปิดตัวไปนะคะ ขายดีมากล็อตแรกคือเกลี้ยงอย่างรวดเร็วนะคะ และวันนี้นะคะลำไยจะมาแจกสูตร Green Coffee Bean ที่ลำไยทานประจำนะคะ ก็คือน้ำแค่นี้พอกาแฟสองซองนะคะ ต่อวันคือเลิศมากๆ สูตรนี้นะคะลำไยและทีมงานแดนเซอร์เนี่ยคือต้องสูตรนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าลดอาการปวดเมื่อยด้วย เพราะว่าเราเต้นทุกวันทำงานกันแบบโอ้โหวันละหลายชั่วโมงวันละหลายงานนะคะ ซึ่งมันต้องมีอาการปวดเมื่อยเป็นธรรมดา ตัวนี้นะคะ ช่วยได้เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่อายุมากก็ทานได้นะคะ มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันทานได้หมดเลย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยมีพรีไบโอติกนะคะ และเขาเป็นกาแฟเมล็ดเขียวไม่ผ่านการคั่วค่ะทุกคน ใจไม่สั่นแน่นอนใครกังวลเรื่องใจสั่นเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้แน่ๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะมาแจกโปรโมชั่น เรียกว่าแจกได้ไหมเอาใหม่
ได้ค่ะ
เรียกว่ามันเหมือนแจกอะมันถูกอะคือโปรโมชั่นนี้นะคะ เอาไปในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทสองห่อใหญ่ๆ จุกๆ บิ๊กๆ แบบนี้เลยอ่าหกสิบซองข้างในจะมีทั้งหมด สามสิบซองนะคะ ซึ่งสองห่อใหญ่ก็จะได้ไป หกสิบซองในราคา
ทานได้นานหกสิบวันน่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาททาน หกสิบ วันคือจุกมากๆ ทุกคนค่ะ ใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ